กลางเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปด สื่อสังคมออนไลน์ได้เปิดเผยทหารกัมพูชาดัดแปลงภูมิประเทศ สร้างฐานที่มั่น โดยการขุดสนามเพลาะเสริมกำลังพลอีกประมาณร้อยนาย บริเวณเนินเจ็ดสี่ห้า ซึ่งเป็นพิกัดที่อยู่ในแผนที่แห่งนี้ที่คุณเห็นตรงหน้า และย้อนไปวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ มีการห้ามทหารกัมพูชากับกลุ่มแม่บ้านของเขาร้องเพลงที่ปราสาทตามเมืองธม เกิดความไม่พอใจจากนั้นมาเผาทำลายสามเหลี่ยมมรกต สามเหลี่ยมมรกต ตั้งอยู่พิกัดใด อ่า นี่คือบริเวณสามเหลี่ยมมรกต และนี่คือเนินเจ็ดสี่ห้าเมื่อสักครู่ที่กล่าวถึง การจะระบุตำแหน่งของสองพิกัดนี้ว่าเป็นพิกัดเลขหกตัวทางทหารอย่างไร มาดูกัน และในตอนท้ายคลิปจะชี้พิกัดที่พลทหารธนพัฒน์หุยวัน พลทหารณัฐวุฒิศรีเข้ม สิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาพัฒน์ จากหน่วยกองร้อยทหารราบที่ หกศูนย์สองหนึ่ง เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ระหว่างลาดตระเวนในพื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี บริเวณพิกัดวิสกี้อัลฟา สองหนึ่งสี่แปดหกหนึ่ง มันคือตรงไหนในแผนที่ที่คุณเห็นตรงหน้า เริ่มต้นที่เมื่อเรามีแผนที่ระวางหนึ่งต่อห้าหมื่น เราพิจารณาเส้นกริดตั้งก่อน จากซ้ายไปขวาของแผนที่นี้ตามไฮไลท์นะครับ คุณก็จะพบว่ามันเริ่มที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่คือเส้นกริดตั้ง จะลากจากบนลงล่าง หรือล่างขึ้นบนก็แล้วแต่ ต่อมาพิจารณาที่เส้นกริดนอน ซึ่งคุณจะเห็นเลข แปดสิบเอ็ด กริดนอน แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก กริดนอนที่ แปดสิบเจ็ด ตามนี้นะครับไล่จากล่างขึ้นบน เวลาเส้นตั้งเส้นนอนหรือกริดตั้งกริดนอนมาตัดกันเรียกว่าจัตุรัสกริด จัตุรัสกริดเป็นตัวอย่างว่า เส้นกริดตั้งที่ สองสาม กริดนอนที่แปดห้าคือบริเวณใด คุณก็พิจารณาถ้าคุณได้รับเลขสองสามกับแปดห้ามาคุณก็ พิจารณาที่สองสามพิจารณาจากซ้ายไปขวาก่อน มองหาสองสาม นี่คือเส้นตั้งที่สองสาม จากนั้น พิจารณาที่ แปดห้า คุณก็มาพิจารณาที่เส้นนอน อันนี้แปดสิบหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า มาตัดกันบริเวณนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าพิกัดสองสามแปดห้าจะอยู่ตรงจุดตัดนี้ ทั้งตารางเนี้ยคือ สองสามแปดห้า นั่นหมายความว่าถ้าคุณบอกใครสักคนว่า ให้มารับที่บริเวณสองสามแปดห้า นั่นหมายถึงว่าคุณอยู่ที่ใดที่หนึ่งในตารางสี่เหลี่ยมนี้ ซึ่งมันกินพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตร มันกว้างเกินไปในภูมิประเทศที่เป็นป่ารกชัฏ คุณควรจะระบุพิกัดหกตัว เป็นต้นว่า พิกัดหกตัว คือ Whiskey Alpha สองหนึ่งสี่แปดหกหนึ่ง ซ้ำนะครับ สองหนึ่งสี่ แปด หกหนึ่ง คือที่ไหน ในแผนที่ภูมิประเทศแห่งนี้ เมื่อคุณ ทราบว่า พิกัด สองหนึ่งสี่แปดหกหนึ่ง คุณก็พิจารณาที่ เลข สองหนึ่ง กับ แปดหก ก่อนหยิบมา ที่ สองหนึ่ง คุณก็ต้องมองหาเลข สองหนึ่ง นี่คือ สองหนึ่ง เพราะไล่มาจากซ้ายไปขวา สองหนึ่ง มาหยุดที่เส้นนี้ สองหนึ่งสี่ สี่ทดไว้ในใจก่อน ส่วนคำว่า แปดหกหนึ่ง คุณมองหาเส้นนอนที่ แปดสิบหก เลย นี่ แปดหนึ่ง ใช่ไหม คุณก็ไล่ขึ้นมาที่ แปดสิบหก คือเส้นนอนนี้ ยาวมานี่มาตัดกับ มาตัดกับ สองหนึ่ง บริเวณนี้ เพราะฉะนั้น จุดที่หัวลูกศร cursor ชี้อยู่เป็นจุดตัดที่เรียกว่า สองหนึ่งแปดหก อย่างที่บอกไปว่าการบอกพิกัด สองหนึ่งแปดหก คือจัตุรัสเนี่ยมันคือ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร มัน มันไม่ work มันหยาบไป ดังนั้นเมื่อเขาให้พิกัดมา สองหนึ่งสี่ คืออะไร คุณก็ให้พิจารณาที่เส้นตั้งที่ สองหนึ่ง ก่อน ให้แบ่ง สองหนึ่ง มาถึง สองสอง เนี่ย จากเนี่ยมาเนี่ย มันมีขอบซ้ายแล้วก็ขอบขวา คุณแบ่งกลางก็ได้ห้าแล้วเนี่ย เข้าใจไหม สองหนึ่งห้า อยู่ตรงเนี้ย ถ้าสองหนึ่งสี่ก็ขยับมาตรงเนี้ย ส่วนกรณี แปดหกหนึ่ง นี่คือเส้นนอนที่ แปดสิบเอ็ด เอ่อ แก้ไข เส้นนอนที่ แปดสิบหก ขึ้นไปหาเส้นนอน แปดสิบเจ็ด ถ้าจะขึ้นมาทางเนี้ย พุ่งขึ้นมาถึงตรงกลางก็ แปดหกห้า คุณใช้จินตนาการ แต่ถ้าเขาบอก แปดหกหนึ่ง มันก็ขึ้นมานิดเดียวแค่เนี้ย ส่วนเมื่อกี้นี้มัน สองหนึ่งสี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไอ้เส้นดำๆตรงเนี้ย นี่คือ cursor ที่ชี้นี่คือบริเวณ พิกัด สองหนึ่งสี่ แปดหกหนึ่ง เป็นจุดที่ตามข่าวได้รับรายงานว่ากองร้อยทหารราบที่ หกศูนย์สองหนึ่ง เหยียบกับระเบิด คือพิกัดตรงนี้นะครับ สำหรับการระบุพิกัด เนิน เจ็ดสี่ห้า ว่าอยู่พิกัดใด คุณเห็นที่ เจ็ดสี่ห้า แล้วมีกากบาทตรงเนี้ย เป็นยอดเขา เจ็ดสี่ห้า หรือเนิน เจ็ดสี่ห้า บริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้เลย ขอบอกให้ทราบว่าที่เห็นตรงหน้านี่มีสามประเทศมาต่อกันก่อนให้เห็นภาพรวมนะครับ ฝั่งไทยนี่ก็คือแนวนี้ แนวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งไทยเนี่ย ฝั่งไทยจะอยู่ขอบซ้ายแล้วก็ขอบไปทางด้านบนทั้งหมดเลย ส่วนกัมพูชา คือบริเวณเส้นไฮไลท์ที่ลากอยู่นะครับ ตามนี้เลยนี่คือกัมพูชา ส่วนลาวนี่คือบริเวณนี้ ใช้ เส้นแบ่งประเทศตรงนี้นะครับ ผมอาจจะขีดตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ให้ทราบว่านี่คือลาว นี่คือกัมพูชา และที่เหลือคือดินแดนราชอาณาจักรไทย บริเวณนี้คือ สามเหลี่ยมมรกต จุดที่มีการขุดสนามเพาะและวางกำลังก่อนหน้าย้อนไปในเดือนมีนาคม แก้ไขเดือนพฤษภาคมคือบริเวณนี้ สมมติคุณอยากจะขอปืนใหญ่และเครื่องยิงหนักยิงถล่ม คุณจะแจ้งพิกัดอะไร ถ้าคุณลาดตระเวนมาทราบว่าบริเวณนี้ คือทหารข้าศึกลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาแจ้งเตือนให้ออกไม่ออก คุณจำเป็นต้องผลักดันด้วยการใช้กำลัง คุณอาจจะบอก แจ้งไปยังทหารปืนใหญ่หรือกองร้อยเครื่องยิงหนัก พิกัดอะไรวิธีการระบุ เมื่อเขาบอกว่าเนินเจ็ดสี่ห้าเนินก็คือยอดเขานี่ก็เรียกว่าเนินเหมือนกัน นี่ก็เนินนี่ก็เนิน นี่เนินสี่แปดหนึ่ง นี่เนินเจ็ดสี่ห้า การระบุก็อย่างที่แจ้งไป จากซ้ายไปขวาล่างขึ้นบนถ้าจำไม่ได้ก่อนคุณจะขึ้นบนบ้านคุณต้องเดินไปตาม ฮอลเวย์หรือทางเดินก่อน แล้วคุณก็ต้องขึ้นไปข้างบนบ้านโดยการขึ้นบันไดทีหลัง วิธีการจำ กรณีซ้ายไปขวาคุณมอง หาว่าเนินเจ็ดสี่ห้าทางซ้ายของมันคือเส้นนี้ ซึ่งไปตรงกับเลขหนึ่งแปด เส้นตั้งที่หนึ่งแปด จากนั้นเส้นนอน เส้นนอนมี แปดสิบหนึ่ง มาถึงแปดสิบสอง ส่วนเส้นตั้งที่ หนึ่งแปดมาหาหนึ่งเก้า จะครอบคลุมตารางนี้ คือเนิน เจ็ดสี่ห้าอ่านพิกัดได้ว่า หนึ่งแปด แปดหนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกไปพิกัดสี่ตัวแคบไป คุณจะอาจจะต้องเอาปืนใหญ่ยิงถล่มทั้งหนึ่งตารางกิโลเมตรมันดูเลอะเทอะไปหน่อย แล้วก็สิ้นเปลือง คุณก็ระบุพิกัดแปดตัวได้ก็ให้ใช้แผ่น พี หกสิบเจ็ด ถ้าคุณไม่มี ทางระบุพิกัดแปดตัวได้คุณก็ระบุพิกัดหกตัวด้วยสายตานี่แหละ คุณก็บอกไปว่า พิกัดข้าศึกที่ตรวจพบคือวิสกี้อัลฟา แปดหนึ่ง หก แก้ไข หนึ่งแปดหก แปดหนึ่งเก้า ทำไมถึงเป็นหนึ่งหนึ่งแปดหก เพราะว่าเส้นตั้งคือเส้นหนึ่งแปดมาทางขวา มาหาหนึ่งเก้าเนี่ย ตรงนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็น่าจะประมาณหก เพราะเนินมันอยู่ตรงนี้ ก็กลายเป็นแปดหนึ่งแปดหก ต่อมาทำไมเป็นแปดหนึ่งเก้า เพราะว่าเส้นนอนมันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเป้าหมายของเราเนินเจ็ดสี่ห้าใช่ไหม เราไล่ขึ้นมาเนี่ยมันเกือบจะสิบแล้ว มันอยู่บริเวณเก้า แปดหนึ่งมันไม่ถึงแปดสองดี เพราะฉะนั้นสรุปว่าพิกัดเนินเจ็ดสี่ห้า ขอปืนใหญ่ยิงปรับการยิง หรือเครื่องยิงหนักปรับการยิงก่อน เพื่อยิงหาผลทีหลังคุณก็บอกว่าตรวจการพบข้าศึก มีการขุดคูเลตกองกำลังหนึ่งร้อยนายโดยประมาณพร้อมอาวุธครบมือ ยิงถล่มมาที่บริเวณพิกัด วิสกี้อัลฟา หนึ่งแปดหก แปดหนึ่งเก้า เมื่อเขายิงมาแล้วมันไม่โดน เขาก็จะปรับการยิงโดยผู้ ผู้ตรวจการหน้าอีกทีหนึ่งให้เข้าเป้า กรณีเนินแก้ไข กรณีสามแยกมรกตนะครับ อันลือชื่อคือจุดต่อระหว่างสามประเทศคือบริเวณนี้ จะอ่านพิกัดได้อย่างไร กรณีถูกลุกล้ำอธิปไตยเข้ามา เราอ่านพิกัดได้ว่า ที่นี่เป็นเส้นตั้งที่ ยี่สิบสอง มหา ยี่สิบสาม สามแยกนี้อยู่ที่ประมาณ สาม ก็ได้ได้เส้นตั้ง สอง สอง สาม ส่วนเส้นนอนที่ แปดสิบห้า ไปหา แปดสิบสี่ ข้างบน ก็จะอ่านได้ว่า แปด ห้า หก นะครับ แปด ห้า หก มันเกินครึ่งมา เพราะนั้นพิกัดสามแยกนี่ จุดสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยที่มีปัญหาว่ามีการจุดเผาทำลายเนี่ยเมื่อประมาณเดือนมีนาคม โดยทหารกัมพูชา ก็คือพิกัด สอง สอง สาม แปด ห้า หก วิสกี้อัลฟา สอง สอง สาม แปดห้าหก คือบริเวณนี้ นะครับ ถ้ามีคำถามสงสัยอย่างไร ให้สอบถามมา ทางช่องคอมเมนต์ กรุณา กดไลค์ Super Thanks กดแชร์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ